สวัสดีค่ะ ชาว YouTube ทุกท่าน <laughs> ฝนกะ เดี๋ยวตก เดี๋ยวแดดออกค่ะพี่น้องมื้อนี้อากาศสุนสวรรค์ค่ะ ผัวว่ามีแดดฟ้าวตัดหญ้าบ่พอฝนสิมาอีก ตัดหญ้ารอบที่สองได้เนี่ยจ้ะให้เราเฮ็ดรถเราได้ออกกำลังกายพอเราอ้วนแล้วอ้วนอีกอยู่เนี่ย <laughs> อากาศดีเด้ต้องฟ้าวตัด ตัดให้เพิ่นดอกหว่าเนี่ย อืม แล้วมื้ออื่นเราก็กลับบ้านเราหมู่เรา ออกจากโรงพยาบาลมื้ออื่น กลับมาสิได้โอ้ยบ้านข่อยคือสะอาดแท้ประมาณเนี้ย <laughs> เพราะบ้านเรารกคักใต้นั่นข่อยก็สิได้ไปตัดเด้อตัดออกให้เราเนาะค่ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวข่อยสิมาตัดหญ้ามุมนี้ให้เรา ตัดจืดจืดเท่าเดียว แต่ว่าต้องระวังมือเจ้าของ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัดเรียบร้อยแล้ว ซับซับซับลงค่ะ เพราะมันโล่งมันเปลี่ยน เออส่ำนี้ก็เอาละ ยังแต่ข้างหน้าพู้นหน้าบ้านหม้องจอดรถทันได้เฮ็ด <laughs>